สวัสดีค่ะลิช่าร้านชำนะคะ ก็ไม่ได้มาอัด Socialcam นานนะคะ วันนี้ก็ มานั่งอยู่นะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ ก็วันนี้จะมา แนะนำสินค้าใหม่นะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการผลิตภัณฑ์ดูแล ผิวหน้านะคะ ให้ผิวเนียนนะคะไร้กระฝ้านะคะ หรือว่ารอยจุดด่างดำต่างๆนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะ เป็นครีมหน้าใสนะคะ แต่ว่าไม่มีสารประหลอดรับรองว่าปลอดภัยนะคะ แล้วก็เห็นผลเร็วด้วย 7-14 วันเท่านั้นเองนะคะ ไม่ใช่ครีมผีบอกนะคะ ที่ 1 วันหน้าขาวใสแต่ว่ากลับมาแล้วก็หน้าก็จะพังนะคะในอนาคต แต่ว่าครีมตัวนี้เนี่ยคุณสมบัตินะคะก็คือจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเนียนกระชับมากขึ้นนะคะ พวกรูขุมขนต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะนิ่มแล้วก็เนียนนะคะ แล้วก็กระฝ้าเนี่ยจะจางลงปกติแล้วลิช่าจะเป็นคนมีกระฝ้าไม่ใช่มีฝ้าเป็นกระแบบลูกครึ่งเป็นกรรมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดโดนแดดเยอะๆเนี่ยกระพวกนั้นมันจะกลายเป็นฝ้า แต่ว่าตอนนี้ก็หายไปหมดแล้วก็จะเหลือแค่สิวเล็กๆนะคะ เพราะว่าเวลาเรา โดนแดดโดนเหงื่ออะไรเงี้ยก็จะมีสิวขึ้นบ้าง แต่ว่าตอนนี้มีผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อสิวใน 7 วันนะคะ แล้วก็เป็นครีมหน้าเนียนใสนะคะ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวที่เสริมสร้างฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหน้าใจหรือว่าฮอร์โมนภายในนะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อไปที่ Facebook ริช่าร้านชำนะคะ รอเรือสระอินะคะ แล้วก็ชา แล้วก็ร้านชำเลยนะคะ ก็เขียนง่ายๆเลยใน Facebook นะคะ รับรองว่าเจอแน่นอนนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ย กลับมาอัพ Socialcam นะคะ หายไปนานมาก เพราะว่าปกติจะเล่นแต่ Facebook กับ Instagram นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปที่ Instagram นะคะ Richa RICHA_house168 นะคะ ก็เข้าไป follow กันได้นะคะ หรือว่าจะไป IG ส่วนตัวนะคะ ก็ lischa_richa นะคะ ก็ Licha Licha นี่แหละค่ะ ก็ follow กันได้นะคะ รวมถึง Facebook หลักแล้วก็แฟนเพจด้วยนะคะ ชื่อเดียวกันก็คือ Licha ร้านชำนะคะ ส่วน Socialcam วันนี้นะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วกันนะคะ กับผลิตภัณฑ์นะคะที่บอกไป 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็ถ้ากินแล้วเนี่ยรับรองว่าก็จะช่วยดูแลตั้งแต่ผิวหน้า ผิวกายภายในผิวพรรณสดใสรับรองนะคะว่าก็จะสวยใสแล้วก็ไร้สารเคมีด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมนะคะลิช่าร้านชำค่ะ บ๊ายบาย